เฉาก๊วยถั่วแดง นี่ถ้วยละสามสิบ น้ำกะทิอร่อยมากขอบอก ร้านเนี่ย เจ๊วัน บางบัวทองนะ วันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมสองห้าหกแปด รับประทานอาหารค่ำ น้ำกะทิเจ้านี้ โคตรอร่อยเขาบอก ใครไม่เชื่อมาลองได้ เข้มข้น หวานมันหวานไม่มากด้วยแต่มันมาก อร่อยมาก วันเสาร์ที่แล้วมากินไปทีแล้ว เนื้อ เนื้อย่างจะหมดแล้วลืมถ่ายรูป ลาบเป็ด ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ยังไม่หมดนะไม่ไม่น่าหมดแล้ว เผ็ด พริกอื้อเลยเนี่ยดูเลย สิบเอ็ด พฤษภาคมสองห้าหกแปด วันวิสาขบูชา เจวัน แซ่บวันรัชดาสาขาชัยพฤกษ์ และเสื้อที่ใน จับ นี่ บะหมี่ต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบรรทัดทอง สาขาแจ้งวัฒนะ วันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองห้าหกแปด ชามละหกสิบบาท อร่อยอร่อย รับประทานอาหารค่ำ
กลัวเก็บไม่ทัน
ฮะ
กลัวเก็บไม่ทันละมั้ง
ค้ายังเข้าอยู่มาเก็บอะไรเออ เราเข้าป่า เจ็ดสิบห้าบาท โรงพยาบาลจุฬา วันที่แปดตุลาคมสองห้าหกแปด มาถึงโรงพยาบาลเจ็ดโมง เนี่ยดูคนกินข้าวนี่ คนกินอาหารเนี่ย เต็มเลยนะ แม่ค้ารวยอย่างเดียวที่นี่ แบบนี้ทุกวันเลยนะ เจริญทรัพยาน เมื่อสนทนาน ก็ไอทีหมด